สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง THEAUM Channel นะคะ วันนี้นะคะอุ้มก็จะมาทำคลิป Unbox พัสดุ สิบจุดสิบ ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก F ของไลฟ์พี่เจนนี่เยอะมาก คือแบบ <laughs> โดนเป็นทาสการตลาดไปแล้วหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูพัสดุชิ้นที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พัสดุชิ้นที่หนึ่ง เซเดน เป็นตัวนี้ เป็นฟิล์ม Gen สิบนะคะ สิบจุดสิบ คือแบบมาไวเวอร์ แบบเหนียวมาก อือหือ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย แบบมันติดง่ายมากทุกคน แล้วข้างในก็จะเป็น แบบนี้นะคะ แบบ โคตรหรูหราหมาเห่ามาก ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุอันที่สองกันนะคะ ก็จะเป็นของ เจ๊ตับชัมโบนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าให้ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ เผื่อแบบมีสินค้าอะไรผิดพลาดอย่างเงี้ยเนาะ ชำรุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน ก็คือช่วงเนี้ยแบบ ไลฟ์สดเยอะมากใน TikTok อะ แบบลดเยอะมากทุกคนตั้งแต่ สิบจุดสิบ แล้ว นะคะ โดยเฉพาะไลฟ์พี่เจนก็คือเราก็เป็นหนึ่งในนั้น ก็ โดนตกไปนะคะ อยากรู้ว่าเป็นของแบรนด์ไหนก็ต้องรอติดตามดูนะคะ ก็คือแบบเมื่อวาน เมื่อวานก่อนวันที่สิบสี่อ่ะ พี่อ้ำมาแบบร้านแตกอะทุกคน เออ สุดยอด คือแบบนั่งสวยๆก็คือแบบ ไม่ <laughs> ต้องทำอะไรเลยนะคะ เจ้าของแบรนด์คือ present อย่างเดียว นี่มาแล้วน้ำตบนะคะของเจ๊ตับชัมโบนะคะ คือเขาจัดโปรโมชั่นไลฟ์อยู่นะทุกคนก็ไปดูนะคะ อันนี้อุ้มได้มาในราคา สามสิบเก้าบาท เพราะว่ามันมันจะมีสามตัวประมาณร้อยกว่าบาทมั้ง อันเนี้ยสามอันนะคะ แต่ว่าคืออยากจะมาลองใช้เนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูอ่ารีวิวตามการใช้งานแล้วกันเนาะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็ เดี๋ยวรอดูพัสดุของไลฟ์สดพี่เจนนี่นะคะ ว่าเราสั่งอะไรมาเนาะ สวัสดีค่ะ ก็ มีพัสดุมา <laughs> ก็มีพัสดุมาส่งอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ทุกคนเมื่อคืนเลยเนาะโทรมาตอน ทุ่มกว่าๆได้นะทุกคนตอนแรก ก็คิดว่าทำไมไม่มาส่งพรุ่งนี้แบบเออโทรมาบอกว่าเออวันนี้ผมไปส่งมาทันที่อะไรเงี้ยแต่มาส่งให้เฉยเลยทุกคน ดึกมากนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีพัสดุมาอีกหรือเปล่ามันบอกว่าส่งวันที่สิบเจ็ดก็ต้องรอดูนะคะ คือเดือนนี้ยังไม่หมดนะทุกคนมันจะส่งมาเรื่อยๆนะอันนี้ก็คือโดนตกจากไลฟ์พี่เจนนะคะ จะเป็นสินค้าตัวไหนเดี๋ยวเรามารอรุ้นพร้อมกันนะคะ จะเป็นแบรนด์พี่อ้ำหรือเปล่า มาริโอหรือเปล่า ก็คือดูแบบ เสียงหาย ก็คือดูแบบ แบบทุกวันอะเออดาราคนไหนมาคือเข้าไปดูพี่วินยังเข้าไปดูอะทุกคนมาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วก็ต่อด้วยพี่อูแบบ อ๋อคืนนั้นแบบนอนตีสามตีสี่ นี่ค่ะ เป็นอาหารเสริมตัวนี้ นะคะทุกคน ตัวนี้หนึ่ง สีแดง ตอนแรกเขาขายร้อยเก้าเก้านะคะ อุ้มกดมาได้ในราคา นี่ตัวนี้ อ่า ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยเขาขายอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะทุกคน แต่เขาไปไลฟ์ในไลฟ์พี่เจนะเหลือร้อยเก้าเก้าแต่อุ้มอ่ะได้คูปองพอดีนะคะ มันก็เลยเหลือร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะคะหนึ่งถุงก็จะมียี่สิบซองเนาะทุกคน ก็เดี๋ยวอุ้มจะทำเป็นอ่าเขาเรียกว่ารีวิวตามการใช้งานแยกนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยนะ ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง มันจะดีหรือเปล่านะคะ เป็นของกระต่ายพรรณนิภานะคะทุกคน ก็น่าจะรู้จักเนาะว่าเป็นศิลปินนะคะ ก็เดี๋ยวเรา รอดูพัสดุวันนี้นะคะ ว่าจะมาส่งหรือเปล่านะ
มาค่ะ พัสดุเพิ่งมาแล้ว สองชิ้น ขออนุญาตแกะหน้าบ้านนะคะ อืม น่าจะใส่สองชิ้นได้หรือเปล่า คิดว่าน่าจะได้ แต่ต้องลองดู มาค่ะอีกหนึ่งชิ้น มาดูอีกหนึ่งชิ้นกัน
แรงเยอะเกิน
เป็นแบบนี้ แต่เราจะไปใส่เป็นสายเครื่องปริ้นนะคะ ได้มาในราคา หกสิบบาท
ค่ะ ก็จบไปแล้วเนาะสำหรับการรีวิวพัสดุทั้งหมดนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของที่อุ้มใช้ซะมากกว่านะคะทุกคนนะ ก็ถ้าอยากได้ชิ้นไหนทุกคนก็ไปตามหาเอานะคะ เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อุ้มก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้อุ้มด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย